สวัสดีครับ มื้อนี้ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี หกสี่แล้วครับเนาะ มื้อนี้ก็จะวางแนวทางฮานอยให้พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าเด้อครับเด้อก็ ก็ย้ำคือเก่าเด้อครับเด้อเป็นแค่เพียงแนวทาง ก็แนวทางก็มีเขามีหลุดเนาะครับเนาะก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับเด้อ ก่อนที่ลงทุนตัดสินใจ ก่อนอื่นก็เมื่อวานก็ถ้าผู้ใดตามแนวทางบ่าวสารคาม ก็ขอแสดงความดีใจนำเด้อครับเด้อ เมื่อวานก็หมานอีกมือหนึ่งฟุก <laughs> เข้าไปสองเด้งครับ เข้าไปสองเด้งสองน้อย ก็ เข้าตัวเน้นครับ ก็ดีใจนำนะครับเด้อถ้าผู้ใดตาม ก็จะได้กินหมูกระทะอีกมั้งเมื่อวานถ้าผู้ใดตาม <laughs> เอาขึ้นเอาขึ้นมือก่อนเนาะครับเนาะ เอาขึ้นมือก่อน มือก่อนมันหลุด ว่านเข้าตัวเน้นเลยสองตัวเลย ก็ คันไปตามก็ดีใจนำนะครับเด้อ แต่พอได้มาตามก็บ่เป็นหยังก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับเด้อ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสารคามด้วยเด้อ ก็มื้อนี้ก็ มาวางแนวทางให้คือเก่าครับ แปดคู่คือเก่านะครับเด้อ ก็หวังว่าสิให้มัน หวังว่าให้มันปังๆคือว่านเนี่ยให้มัน ฟุกคือเมื่อวานเนี่ย <laughs> มักมักฟุกๆนี่ ก็คือว่าแล้วนะครับเนาะเป็นแค่แนวทาง มื้อนี้ผู้ใดเหลียวเห็นจักคน โอเค ขาดการขาดคะเนไปซื่อๆที่เขาก็ดีใจเนาะ ก็ มื้อนี้ก็ว่างให้เก่านะครับเด้อมีปากกาก็จดไว้ ไปลงทุนทั้งมื้อนี้ มื้อนี้ก็มีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็ หนึ่งแปด แล้วก็ สี่ศูนย์ครับ สี่ศูนย์แล้วก็ สี่แปด ห้าสี่ แล้วก็ห้าแปด แปดศูนย์ครับ นี่แปดหางเนาะครับเนาะ แปดหางนี่ก็เน้นให้สามหางคือเก่านะครับเด้อ ก็ ก็ย้ำคำเก่าเด้อครับเน้นก็บ่ใช่ว่ามันสิมาเด้อครับเด้อแค่ ผมชอบกว่าหมู่ซื่อๆ บรรดาแปดคู่นี้ ชอบกว่าหมู่ ก็บังเอิญมันฟุก <laughs> เมื่อวานมันฟุกมาถึงสองถึงสองอันซื่อๆก็มื้อนี้ก็ภาวนาให้ฟุกคือเก่าเด้อครับเด้อ สามหางมื้อนี้ก็เน้นไปที่ สี่แปดครับ มาอีกแล้วสี่แปด <laughs> แล้วก็ห้าสี่ แล้วก็ห้าแปดครับ มีคนมักนำบ่เนาะ สามคู่นี้ ก็ถ้าบ่มักก็ลองจับตัวอื่นได้เด้อครับเด้อตัว ตัวเป็นตะคือกว่านี้ก็ลองเบิ่งพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองจับเบิ่ง ว่าตัวใดสิคือกว่า ว่าแปดศูนย์งามกว่าบ่หรือว่าหนึ่งแปดงามกว่าบ่ก็แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางครับบ่มีผู้ใดรู้ได้ ว่ามันจะออกตัวใด แต่ถ้าให้บ่าวสารคามเน้นให้ ตามที่บ่าวสารคามมักก็คือสี่แปด แล้วก็ห้าสี่ ห้าแปดครับ มักสามหางนี่กว่าหมู่ หนึ่งแปดก็งามเนาะครับเนาะแต่ว่าผมมักตัวนี้หลายกว่า ก็ได้ดึงมาสามหางนี่ ก็จะ ฟุกขึ้นมาว่านอีก ก็เป็นแนวทางในการรับชมนะครับเด้อ แนวทางมีเขามีหลุดเนาะ คันบ่ได้หลุดก็จะหายจะจมกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย บ่ได้หลุดจะหายจะจมจะปล่อยกันเด้อ ให้เรียนนำในเห็นว่าก็เลย แปดคู่นะครับทวน หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด สี่ศูนย์ แล้วก็สี่แปด แล้วก็ห้าสี่ ห้าแปด แปดศูนย์ครับ ก็เน้นไปที่สี่แปด ห้าสี่ ห้าแปด สามหางนะครับเด้อที่เน้นให้ ก็สุดท้ายในคลิปนี้ก็ ถ้าผู้ใดชอบก็จัดนะครับเด้อ เอาขอให้มีโชคได้ลาภให้ฟุกขึ้นมาบ้านอีกเนี่ย ก็ได้ครับปลาทูขึ้นนะ <laughs> เพื่อปลาทูมาปนเนี่ย ก็ ขอให้โชคดีนะครับเด้อคิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทองคือเก่านะครับเด้อ สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาเนี่ย ให้มันยาวเขายาวไปฮอดพุ่นละสิ้นปีพุ่นละ ฟุกไปสิไปตลอดนะ แล้วก็มื้ออื่นก็มาลุ้นรัฐบาลไทยนำกันนะครับเด้อ ให้มันแตกซึ่งคืองวดก่อนเนี่ย จะได้เงินกับบ้านปีใหม่ คลิปนี้ก็ฝากท่านนี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ